ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อ13นะฮะ13เนี่ยหากท่านได้รับมอบหมายให้เขียนรายงานเชิงวิชาการเรื่องหนึ่ง ท่านควรจะกระทำข้อใดเป็นอันดับแรก หากท่านได้รับมอบหมายให้เขียนรายงานเชิงวิชาการเรื่องหนึ่ง ท่านควรจะกระทำในข้อใดเป็นอันดับแรก กอไก่ ปรึกษาครูเรื่องแหล่งที่จะค้นคว้า ขอไข่ จัดช่วงเวลาให้เหมาะสมกับการรวบรวมข้อมูล คอควาย วางโครงเรื่องและจัดลำดับโครงเรื่องให้เหมาะสม แล้วก็สุดท้ายนะครับงองู กำหนดจุดมุ่งหมายว่าจะเขียนในขอบเขตเนื้อหาเพียงใด ลองพิจารณาสิ อย่างแรกนะครับนักศึกษาจะต้องเข้าใจก่อนว่ารายงานเชิงวิชาการเนี่ยมันมีหลักการเขียนหรือว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราก็จะเดาทางไม่ถูกทันทีเลยอันนี้ ครูสารไปหาข้อมูลมาให้นะครับขั้นตอนการเขียน รายงานเชิงวิชาการมันจะคล้ายๆกันนะครับนักศึกษาเริ่มจากการเลือกหัวเรื่องก่อนเลยถ้าเรามีหัวเรื่องเสร็จอย่างอื่นก็จะตามมานะครับ อันที่2เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายและก็ขอบเขตของเรื่องนะครับ เราได้หัวเรื่องแบบนี้เราก็จะกำหนดจุดมุ่งหมายของเราว่าเราจะเขียนที่ขนาดไหนขอบเขตมันควรมีประมาณไหนแบบนี้ครับเนาะอันที่3ค้นคว้าและรวบรวมข้อมูลนั่นเอง นะครับปกติแล้วถ้าเป็นข้อ2เนี่ยถ้าเป็นในงานวิจัยนะครับมันก็จะอยู่ในส่วนของบทที่1จะเป็น บทที่1นะครับที่มันมีความเป็นมาวัตถุประสงค์อะไรพวกนั้นนะครับขอบเขตงานวิจัยเนาะบทที่2เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องหรือว่างานวิจัยที่เกี่ยวข้องนั่นเอง นะฮะอันที่4ก็คือการวางโครงเรื่อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักไม่ใช่หลักอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเขียนงานวิชาการที่เขาใช้กัน นะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาดูกันก่อนนะครับ ปรึกษาครูที่จะ ปรึกษาครูเรื่องแหล่งที่จะค้นคว้าอันนี้คงไม่ใช่ใช่ไหมครับขั้นตอนแรกนะครับเขาถามว่านี่ ควรทำท่านควรจะกระทำข้อใดเป็นอันดับแรกนี่ต้องดูตรงนี้นะครับ จัดช่วงเวลาให้เหมาะสมกับการรวบรวมข้อมูลนี่คงไม่ใช่ นะฮะนี่ วางโครงเรื่องและจับลำดับโครงเรื่องนี่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับเหลืออันสุดท้ายแล้วก็คือข้ององูนั่นเองนะครับกำหนดจุดมุ่งหมายว่าจะเขียนในขอบเขตเนื้อหาเพียงใดก่อน หลักการนะครับถ้าเรากำหนดจุดมุ่งหมายเสร็จแล้วกำหนดขอบเขตเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องไปหานี่เห็นไหม ค้นคว้าหาองค์ความรู้อะไรต่างๆมันก็จะเรียงกันเป็นลำดับนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างแรกที่เราควรทำนั่นก็คือกำหนดจุดมุ่งหมายแล้วก็เขียนขอบเขตเนื้อหาของเราให้ชัดเจนก่อนนะครับมันก็เหมือนเข็มทิศนะครับนักศึกษาถ้าเรามี กำหนดแล้วเรามีเข็มทิศที่ดีเราก็จะเดินทางไปทิศทางนั้นได้อย่างตรงแล้วก็ชัดเจน นะครับถ้าเข็มทิศไม่ดีนี่ก็ เดินสเปะสปะเหมือนกันนะฮะ